พี่ฟิล์มแล้วหายพี่ฟิล์มแล้ว หายพี่ฟิล์มแล้ว หายพี่ฟิล์มแล้วเอา เขากลับบ้านแล้ว ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family Srithaphthai นะครับผม อ่าสุพรรษา ว่าไงสุพรรษา อ้าว พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว หายดีหรือยัง หายดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
หายดีหรือยังคะ คุณพ่อไปรับพี่ฟิล์มมาแล้วนี่ หายเหนื่อยหรือยัง สงสัยยังไม่หายดีนะครับ ยังไม่ล่าเริง อ่ามาแล้วยักษ์น้อยก็มาแล้ว ยักษ์น้อยมาแล้วหายดีหรือยังรูปหล่อ
หายแล้วครับโยนดินใส่แล้ว
โอ้ยนดินใสแล้ว
โอ้สาวมดแดงมดแดงมดแดง มดแดงมานี่มานี่มานี่
ท้องก็แบบแล้วครับ
มานี่มานี่มานี่
ดีใจด้วยครับยักษ์น้อยก็หายแล้วสุพรรษาล่ะ
เอ้ยมดแดงกัด
ของแบบแล้วนะครับผม พี่ฟิล์มมาแล้วนี่ ไม่เล่นเลยเหรอ ตั้งแต่ไม่สบายสุพรรษาดูเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยสนใจพี่ฟิล์มเท่าไหร่เลยครับ ไม่ไม่อยากเล่นกับพี่ฟิล์มแล้วเหรอ ฮะ ไม่อยากเล่นกับพี่ฟิล์มแล้วไม่เห็นกอดพี่ฟิล์มเลยมาถึงน่ะเขาสามมาหา พี่ฟิล์มแล้วหายพี่ฟิล์มแล้ว หายพี่ฟิล์มแล้ว หายพี่ฟิล์มแล้วเอา เขากลับบ้านแล้ว เขากลับบ้านแล้วลูกเพราะว่า หนูไม่สนใจพี่เขาไง เขาอุตส่าห์เป็นห่วง เขากลับบ้านไปแล้วแหละ ปะเข้าหลักปะ เขากลับบ้านแล้วไม่เจอหรอกไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ หนูไม่เล่นกับพี่เขาไงพี่เขาไม่พี่เขากลับบ้านว่ะ ดูมันจะเจอพี่ฟิล์มแล้ว ยักษ์น้อยเดินเที่ยวกับลูกไป นะเขากลับบ้านแล้วสุพรรษา พี่ฟิล์มกลับบ้านไปแล้วลูก เขากลับบ้านแล้ว หนูไม่สนใจเขาไงเขากลับบ้านไปแล้ว ไม่เจอหรอกกลับบ้านแล้ว พี่ฟิล์มกลับบ้านไปแล้วลูก ปะเข้าหลักปะ เอาละครับสุพรรษาไม่เจอพี่ฟิล์มแล้วเพราะว่า พี่ฟิล์มงอนครับมาแล้วก็ไม่เล่นด้วย เพราะว่าพี่ฟิล์มอุตส่าห์หวงนะครับหวงอาการ สุพรรษาก็ไม่ยอมเล่นด้วย หายแล้วเขาไปแล้ว ไม่เจอหรอก ไม่เจอไม่เจอ อ้าว อ้าวพี่ฟิล์มไปไหนแล้วนั่นไปไหนแล้วพี่ฟิล์มไปไหนแล้ว พี่ฟิล์มไปไหนแล้ว พี่ฟิล์มไปไหนแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวพี่ฟิล์มเป็นอะไร
เออ เออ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 
เป็นอะไร โอ้ยพี่ฟิล์มหกล้มอีกแล้วนี่
เออเออเออ
นี่ นึกว่าจะไม่ห่วงพี่ฟิล์มซะแล้ว
ละ
เอา มาเจอกันถามข่าวกันหรือยังเนี่ยหายดีหรือยัง
หายหรือยัง
ยังไม่หายดีนะครับยังไม่ร่าเริงเท่าไหร่
มามามา
ไม่ต้องวิ่งนะลูกไม่ต้องวิ่ง นู่นยักษ์น้อยเขากินหญ้าแล้วนุ่น ไปไปกินหญ้ากับยักษ์น้อยเด้อ เออกินไป ตอนนี้ก็ อาการดีขึ้นทั้งสองเชือกแล้วนะครับ เด็กน้อยตัวอ้วน
ไปเลยกินหญ้าวะ สาโอ้ยมดแดงกัด
ยักษ์น้อยเป็นไงบ้างยักษ์น้อย ยักษ์น้อยเป็นไงครับ หายดีแล้วเนาะ
อืมไปเอาหญ้าอะไรมากินอีกแล้วเหรอ
อ้าว สุพรรษาพี่ฟิล์มอยู่ทางนี้ลูก สุพรรษาวันนี้เป็นยังไงลูก กินหญ้าเร็ว กินหญ้ากับพี่ฟิล์มเร็ว ช้างน้อยต้องการคนเอาใจนะครับผม
สาเอ้ย
พี่ฟิล์มต้องเดินตาม เอาใจ เอาใจเด็กน้อยป่วย พี่ฟิล์มมาหา
อืม
สุพรรษาไม่สนใจพี่ฟิล์มหกล้มสุพรรษาถึงกับ วิ่งกรูเข้ามาหาเลยครับส่งเสียง นึกว่าจะไม่หวงพี่ฟิล์มซะแล้ว ความรักก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เนาะสุพรรษา พ่อขอให้หนูหายไวๆนะลูก จะได้วิ่งเที่ยวเล่นกับพี่ฟิล์ม
ไปไหนลงไปไหน
แบบเต็มที่ หนูขอกินหญ้าก่อนพี่ฟิล์ม ขอกินหญ้าก่อนค่ะพี่ฟิล์ม สายตาเริ่มเปล่งปลั่งนะครับ เออ กินได้กินได้ลูกเออ หอบเลยหอบใส่ปากเลย จวบจวบจวบเลย หอบเยอะๆเออหอบคำใหญ่ๆเออให้ได้หาย เออกินไปเลย พี่ฟิล์ม
อย่าไปหาพี่โก้เลย
อร่อยจังเลยพี่ฟิล์ม จุบหรือยัง จุบตรงไหนดี อ่ะพี่ฟิล์มจุบน้องหรือยังคะ โอ้จุบตรงนั้นเหรอ เย่ดีใจจังเลยค่ะ เอา เห็นอะไร
เห็นพี่โก้
พี่โก้มาเหรอ พี่โก้มานะครับ
อย่าไปหันนี่มานี่มานี่มานี่ สา
หายแล้วครับผม
สาเอ้ยมานี่มาลงมา
ลูกเสือเยอะมากเลยลูกเสือ
สามานี่สา
สิงโตน้อย โอ้ตัวแดงจังเลยครับ ช้างแดงเข้าบ้านแล้วพี่โก้ ครับตัวใหญ่มากสูงใหญ่ เข้าบ้านแล้วครับพี่โก้ครับ โอ้ยอย่าไปแย่งหญ้าเขา
สาไม่เอาสา
โอ้ ไปแย่งหญ้าลุงสายันได้ไงนั่นพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
โอ้โจรขโมยหญ้าชอบแย่งหญ้านี่ อ่า แบ่ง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  เออ หาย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 
มานี่มานี่มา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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณนะครับ อ่า วันนี้สุพรรษาได้เจอ
ระวังรถเด้อสา
พี่โก้ด้วย ได้แย่งหญ้าลุงสายันด้วย
มามาหลบรถหลบรถ
หลบรถก่อนหลบรถก่อนหลบรถเร็ว
ได้หลบรถได้ หลบรถมา
เอาหลบรถหลบรถหลบรถ เอากลับบ้านได้แล้วป้า
ป้าป้าป้าไปกินยาอยู่บ้าน
ไปไกลแล้วนั่นมา จะวิ่งตามน้องหมานะครับสุพรรษาลาเริงแล้ว
มาเร็ว
พอลาเริงปุ๊บจะวิ่งตามน้องหมา เคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สุพรรษากับเจ้ายักษ์น้อยนะครับบารมีก็ ดีขึ้นนะครับผม ดีขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอให้หายไวนะครับขอบคุณแม่แม่ พ่อพ่อพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ
สา
น้องช้างตัวอ้วน
สาเอ้ย
ทั้งสองตัวนะครับผม สุพรรษาบารมี ขอให้ หายเป็นปกติไวๆนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับเอาน้องฟิล์ม
ค่ะ ก็ เราจะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเออพี่ฟิล์มไปแล้วเอ้ยไปแล้ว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  พี่ฟิล์มไปแล้วเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้ายช้าๆ Please subscribe, like and share Family Srithapthai. Thank you. Good luck. Bye bye. Let's go.